ตาตาไม้เท้าเหาะ เชิญท่านฟังนิทานที่คุณตาจะเล่าใน EP ที่2 สามสิงห์จอมกวน เป็นเรื่องสนุกสนานที่เราจะเล่าแบบนิทานให้ฟังให้เพลิดเพลินกับอารมณ์ของท่านในยามว่างหรือเด็กๆฟังก็สนุกดี ในจันหนวดงอปากจูกับจอนพี่ใหญ่ และเจ้าซิน หนุ่มน้อยน้องเล็ก แห่งวัดเส้าหลิน ทั้งสามก็มาเจอกันและคุยกันที่สนามหลวง ก็ทำให้รู้จัก กันมากขึ้นในการคุยกัน เจ้าหนุ่มน้อย ซินแห่งวัดเส้าหลิน ที่หายจากประเทศไทยไปพร้อมกับจอนที่ไปอยู่จากอเมริกาก็คือที่เท็กซัส ก็มาเจอกันก็คุยกันต่างคนต่างก็บอกว่ามาตามหาคนที่รู้จักก็ยังไม่ได้บอกรายละเอียดอะไร ตอนนั้นก็ประมาณ4 โมงเย็นแล้ว ในจันหนวดงอปากจู ก็เลยบอกว่า ผมน่ะอยู่ที่เมืองไทย อยากเชิญคุณทั้งสอง หาที่พักได้หรือยัง จอห์นพี่ใหญ่ก็บอกว่า ยังเลยผมยังไม่มีที่พักเลย เจ้าซินหนุ่มน้อยเส้าหลินน้องเล็กก็บอกว่าก็ยังไม่มีที่พักเหมือนกันครับยังไม่รู้ว่าจะไปพักที่ไหนดี อ๋อถ้าอย่างนั้น ถ้าไม่รังเกียจแล้วผมจะชวนไปพักที่บ้านผม บ้านผมนี่ก็คือเป็นบ้านที่ผมพักอยู่ทุกวันนี้ผมอยู่ที่บางระจันเดี๋ยวเราไปด้วยกัน ไม่ช้าหรอกสักชั่วโมงกว่าก็จะถึง ตกลงไหม อ๋อได้ครับผมขอบคุณมากเลย คุณ ปากจู แล้วก็น้องซินไปไหมล่ะ ไปครับผมไปด้วยครับ ทั้งสามก็ตกลงไป ค้างที่บ้านของนายจันหนวดงอปากจู เอาละครับ ทุกคนพอไปถึงบ้านก็อาบน้ำพักผ่อนกันแล้วก็นั่งคุยกันเรื่องนู้นเรื่องนี้ก็เริ่มทำให้รู้ว่าทุกคนกำลังตามหา ญาติพี่น้องของตนเอง ก็คือเหตุการณ์เมื่อครั้งก่อนที่เล่าให้ฟังในตอนที่หนึ่งนั่นแหละครับ เมื่อตอนหลังสงครามโลกครั้งที่สอง เขาเป็นเด็กน้อยอายุเพียง3 ขวบก็หายกันไปอยู่คนละทิศละทาง น้องเล็กเจ้าซินแห่งวัดเส้าหลินมวยจีน ก็บอกว่า ผมก็ตามหา ผมมีพี่ชาย2 คน แต่ผมไม่รู้ว่าเขาอยู่ที่ไหนเพราะผมไปอยู่ที่โน่นเขาเอาผมไปเลี้ยงอยู่ที่วัดเส้าหลินผมนี่เก่งมวยจีนนะผมรำมวยจีนสวยเลยแล้วก็ออกกำลังกายมาตั้งแต่เล็กก็เป็นมวยจีนที่ ฝึกอยู่ที่นั่นตั้งแต่เล็กจนผมโตถึงวันนี้แหละครับก็เลยมาตามหา พี่ใหญ่2 คน ผมก็สงสัยว่าแล้วคุณทำไมมีเรื่องราวเหมือนกับผมด้วยล่ะครับ พี่ใหญ่จอห์นก็เลยบอกว่า ใช่ ผมกำลังตามหาน้องสองคน น้องชายผมคนหนึ่ง รู้ว่าอยู่ที่เมืองไทย เหมือนที่เราได้มาพักที่เมืองไทยวันนี้ที่บ้านของนายจันหนวดงอปากจูนี่แหละครับ แล้วก็ที่มารู้จักคุณซินเนี่ย คุณก็เหมือนเป็นน้องเล็ก เรารักกันแทนก็ได้นะ ถ้ายังไม่เจอ แต่ผมนายจันหนวดงอปากจูสักสงสัย ว่าคุณทั้งสองคนนี่จะเป็นพี่น้องของผมหรือเปล่า หน้าเราก็คล้ายๆกันอยู่นะ เราจะเป็นพี่น้องกันหรือไม่เนี่ยฮะ ผมอยู่วัดเซาหลิน ผมมาเมืองไทยผมก็เพิ่งเจอพี่ๆทั้งสองคนนี่เลยครับ แล้ววัยเราก็ต่างกันดูว่าใครอายุประมาณเท่าไหร่ ผมว่าในจันหนวดงอปากจูน่าจะเป็นพี่ของผมนะ ใช่ ผมจรไปอยู่ตะวันตกที่เท็กซัส ก็รู้ว่าคุณสองคนอายุน้อยกว่าผม หรือในจันหนวดงอเนี่ย ปากจูเนี่ย จะเป็นน้องชายของผมคนที่สอง รองจากผม แล้วซินจะเป็นคนเล็กน้องเล็กก็ได้นะ ทั้งที่เราอาจจะยังไม่ใช่ แต่เรามีทิศทางเดียวกัน มีชีวิตที่มาแสวงหาญาติพี่น้องตนว่าอยู่ที่ไหนที่เมืองไทย ก็มาเจอในจันหนวดงอปากจูนี่แหละครับ โอ้ดีใจที่เรามีเพื่อนใหม่ ไม่แน่นะ เราอาจจะเป็นเพื่อนรักกันจริงๆก็ได้ ก็ดีครับ ผมในจันหนวดงอปากจู อยู่ที่นี่ก็ตามหาพี่ชายแล้วก็น้องชาย ก็อาจจะเป็นคุณทั้งสองก็ได้นะ ใช่ ผมซินก็คิดว่า ผมกลับมาจากประเทศจีนเที่ยวนี้เนี่ยต้องเจอพี่ทั้งสองคนแน่นอน เอาละยังไงจะจริงไม่จริง ผมยกให้คุณจรเป็นพี่ใหญ่ แล้วก็ในจันหนวดงอปากจูก็เป็นพี่คนรองก็แล้วกัน แล้วเป็นพี่ของผม ผมเป็นน้องเล็กก็แล้วกันดีไหมก็ดีนะ ผมว่าดีนะก็ดีเหมือนกันนะ ผมจรนะอยู่ที่นู่นก็คิดถึงน้องทั้งสองคน วันนี้เรามาเจอเพื่อนใหม่ อาจจะเป็นน้องจริงก็ได้ ซึ่งเรายังไม่รู้ก็รอดู ว่าเหตุการณ์จะเป็นยังไงกับชีวิตของเราทั้งสามคน ก็ดีใจและขอบคุณมาก ขอบใจที่ในจันหนวดงอปากจูให้เรามาพักที่บ้านได้อาศัย เพราะเรามาเราก็ไม่รู้จักใคร เงินทองก็ไม่ใช่เรามีมากมายพอติดตัวมาเท่านั้น ก็ขอบใจมากนะ นายจันหนวดงอปากจู แล้วก็น้องซินเป็นน้องเล็ก ผมก็จะเรียกเช่นนี้นะ ซิน เจ้าคือน้องเล็ก แล้วก็นายจันหนวดงอปากจูก็เป็นน้องรองของเรา แล้วส่วนฉันก็เป็นพี่ใหญ่ ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นบอกพี่ใหญ่ได้เลย พี่ใหญ่รับผิดชอบเอง ไม่ต้องกลัว เราเป็นคนชอบธรรมและทำในสิ่งที่ถูกต้อง เราไม่กลัวสิ่งใด ขอให้เราไม่ทำผิดเท่านั้นเอง แล้วเรามาที่อยู่ที่ประเทศไทย ก็อยากจะบอกนายจันหนวดงอปากจูกับน้องซินว่า เราจะไม่ทำผิดกฎหมายไทย เราจะทำในสิ่งที่ถูกต้องตามระเบียบวินัยของประเทศเขา ถูกต้องไหมน้องซิน ใช่ครับ ผมว่าเรานี่ทำอะไรต้องมีวินัยกับชีวิต และทำในสิ่งที่ถูกต้อง ถึงแม้เราจะไม่รู้จักว่าพ่อแม่เราคือใคร แต่เราก็มีครูบาอาจารย์ที่สอนอยู่ที่วัดเซาหลินสอนให้ทำแต่สิ่งที่ดีครับ ขอบคุณพี่ใหญ่มากเลยครับ นายจันหนวดงอปากจู พี่รองตกลงโอเคไหม โอ้ ดีใจมาก ผมดีใจมากเลยวันนี้เจอพี่ใหญ่กับน้องรองโดยอัตโนมัติ ซึ่งจะจริงไม่จริงก็ไม่รู้วันนี้ แต่เราคือสามคนพี่น้อง สามสิงห์ต่อไปนี้ ถ้าใครเกเรรังแกใคร เบียดบังคนอื่น ทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ผมเป็นคนหนึ่งที่จะไม่ยอม จะต้องไปช่วยคนทุกคนที่เดือดร้อน เพราะเราไม่มีภาระอะไร เราเกิดมา เรารู้ว่าวันนี้เราจะเจอพี่น้องเราจริงๆ แน่ไม่ช้าไม่นานนี่แหละ แต่วันนี้เราเจอเพื่อนกันก่อน เรานับถือกัน พี่ใหญ่จอน น้องเล็กซิน ฉันก็เป็นน้องรอง ฉะนั้นน้องซินมีอะไรบอกพี่ไม่ต้องกลัว พี่จะดูแลน้องเองไม่ต้องห่วง ใช่ เหมือนที่พี่ใหญ่พูดนั่นแหละ ใช่ ผมเป็นพี่ใหญ่ ไม่ต้องกลัว ไปที่ไหน น้องรองนะ แล้วก็น้องเล็กบอกพี่ใหญ่ได้ พี่ใหญ่รับผิดชอบเอง <laughs> โอ้ ดีใจมากเลยวันนี้เราได้เจอกัน เอาละ คราวนี้ชีวิตของเราคงสนุกสนานที่จะรักกันมากขึ้น เพราะเรากำลังอยู่ในเวลาที่เราพบกันครั้งแรก แต่ละคืนนี้เราได้นอนหลับพักผ่อนอยู่ที่เดียวกัน ก็ที่บ้านของนายจันหนวดงอปากจู แล้วก็มีน้องเล็กมานอนอยู่ด้วย ผมพี่ใหญ่ก็มีความสุข ผมขอบอกเลยว่า ผมจะปกป้องน้องทั้งสองอย่างสุดฤทธิ์สุดเดชสุดกำลังเลย เพราะว่าเราจะยึดถือความชอบธรรมในโลกนี้ แม้เราจะต่างถิ่นต่างแดนมาจากอเมริกาจากเท็กซัส แต่เรามาอยู่ที่นี่ เรารู้ว่าคือบ้านเกิดเมืองนอนของเรา เราจะรักประเทศแผ่นดินที่เราเกิด เรามาตามหาซึ่งกันและกัน เราจะต้องเจอของจริงว่าใครคือน้องรองใครคือน้องเล็ก แต่วันนี้เรามีขึ้นมาก่อนก็คือเจอนายจันหนวดงอปากจูกับน้องซินมวยจีนจากเส้าหลิน เราเจ๋งแน่เลยคราวนี้ไม่ต้องห่วงเลยเราจะไปไหนไปด้วยกันพี่ใหญ่รับผิดชอบอีกน้องๆทั้งสองไม่ต้องกังวลใดๆทั้งสิ้นมีอะไรบอกพี่ใหญ่ได้เลยเอาละครับท่านผู้ฟังสามคนกำลังคิดว่าเป็นพี่น้องกันจริงๆซึ่งความจริงจะเป็นยังไงนั้นยังไม่ปรากฏให้เขามีความเข้าใจมากขึ้น ก็อยากจะเล่านิทานเรื่องนี้ให้สนุกสนุกไปตามความคิดตามอารมณ์ของเราว่าเราคิดในสิ่งที่ดีก็จะได้สิ่งที่ดีวันนี้สามสิงห์จอมกวนก็จะจบเพียงนี้ก่อนแล้วติดตามคลิปต่อๆไปเพียงกดติดตามแล้วก็แชร์ออกไปเราจะได้ฟังในคลิปต่อๆไปทันทีละครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ให้กดติดตามนะครับ จะได้คุณตาเล่าต่อนะ Don't forget to subscribe.
ตาตาไม้เท้าเหาะ เชิญท่านฟังนิทานที่คุณตาจะเล่าใน EP ที่2 สามสิงห์จอมกวนเป็นเรื่องสนุกสนานที่เราจะเล่าแบบนิทานให้ฟังให้เพลิดเพลินกับอารมณ์ของท่านในยามว่างหรือเด็กๆฟังก็สนุกดี ในจันหนวดงอปากจูกับจอนพี่ใหญ่ และ เจ้าซิน หนุ่มน้อยน้องเล็ก แห่งวัดเส้าหลิน ทั้งสามก็มาเจอกันและคุยกันที่สนามหลวง ก็ทำให้รู้จัก กันมากขึ้นในการคุยกัน เจ้าหนุ่มน้อย ซินแห่งวัดเส้าหลิน ที่หายจากประเทศไทยไปพร้อมกับจอนที่ไปอยู่จากอเมริกาก็คือที่เท็กซัส ก็มาเจอกันก็คุยกันต่างคนต่างก็บอกว่ามาตามหาคนที่รู้จักก็ยังไม่ได้บอกรายละเอียดอะไร ตอนนั้นก็ประมาณ4 โมงเย็นแล้ว ในจันหนวดงอปากจู ก็เลยบอกว่า ผมน่ะอยู่ที่เมืองไทย อยากเชิญคุณทั้งสอง หาที่พักได้หรือยัง จอนพี่ใหญ่ก็บอกว่า ยังเลยผมยังไม่มีที่พักเลย เจ้าซินหนุ่มน้อยเส้าหลินน้องเล็กก็บอกว่าก็ยังไม่มีที่พักเหมือนกันครับยังไม่รู้ว่าจะไปพักที่ไหนดี อ๋อถ้าอย่างนั้น ถ้าไม่รังเกียจแล้วผมจะชวนไปพักที่บ้านผม บ้านผมนี่ก็คือเป็นบ้านที่ผมพักอยู่ทุกวันนี้ผมอยู่ที่บางระจันเดี๋ยวเราไปด้วยกัน ไม่ช้าหรอกสักชั่วโมงกว่าก็จะถึง ตกลงไหม อ๋อได้ครับผมขอบคุณมากเลย คุณ ปากจู แล้วก็น้องซินไปไหมล่ะ ไปครับผมไปด้วยครับ ทั้งสามก็ตกลงไป ค้างที่บ้านของนายจันหนวดงอปากจู เอาละครับ ทุกคนพอไปถึงบ้านก็อาบน้ำพักผ่อนกันแล้วก็นั่งคุยกันเรื่องนู้นเรื่องนี้ก็เริ่มทำให้รู้ว่าทุกคนกำลังตามหา ญาติพี่น้องของตนเอง ก็คือเหตุการณ์เมื่อครั้งก่อนที่เล่าให้ฟังในตอนที่หนึ่งนั่นแหละครับ เมื่อตอนหลังสงครามโลกครั้งที่สอง เขาเป็นเด็กน้อยอายุเพียง3 ขวบก็หายกันไปอยู่คนละทิศละทาง น้องเล็กเจ้าซินแห่งวัดเซาหลินมวยจีน ก็บอกว่า ผมก็ตามหา ผมมีพี่ชาย2 คน แต่ผมไม่รู้ว่าเขาอยู่ที่ไหนเพราะผมไปอยู่ที่โน่นเขาเอาผมไปเลี้ยงอยู่ที่วัดเซาหลินผมนี่เก่งมวยจีนนะผมรำมวยจีนสวยด้วยแล้วก็ออกกำลังกายมาตั้งแต่เล็กก็เป็นมวยจีนที่ ฝึกอยู่ที่นั่นตั้งแต่เล็กจนผมโตถึงวันนี้แหละครับก็เลยมาตามหา พี่ใหญ่2 คน ผมก็สงสัยว่าแล้วคุณทำไมมีเรื่องราวเหมือนกับผมด้วยล่ะครับ พี่ใหญ่จอห์นก็เลยบอกว่า ใช่ ผมกำลังตามหาน้อง2 คน น้องชายผมคนหนึ่ง รู้ว่าอยู่ที่เมืองไทย เหมือนที่เราได้มาพักที่เมืองไทยวันนี้ที่บ้านของ นายจันหนวดงอปากจูนี่แหละครับ แล้วก็ ที่มารู้จัก คุณซินเนี่ยคุณก็เหมือนเป็นน้องเล็ก เรารักกันแทนก็ได้นะถ้ายังไม่เจอ แต่ผมนายจันหนวดงอปากจูสักสงสัย ว่าคุณทั้งสองคนนี่ จะเป็นพี่น้องของผมหรือเปล่า หน้าเราก็คล้ายๆกันอยู่นะ เราจะเป็นพี่น้องกันหรือไม่เนี่ยฮะ ผมอยู่วัดเซาหลินผมมาเมืองไทยผมก็เพิ่งเจอ พี่ๆทั้งสองคนนี่แหละครับแล้ววัยเราก็ต่างกันดูว่าใครอายุประมาณเท่าไหร่ ผมว่า นายจันหนวดงอปากจูน่าจะเป็นพี่ของผมนะ ใช่ ผมจรไปอยู่ตะวันตกที่เท็กซัส ก็รู้ว่า คุณสองคนอายุน้อยกว่าผม หรือนายจันหนวดงอเนี่ยปากจูเนี่ย จะเป็นน้องชายของผมคนที่สอง รองจากผม แล้วซินจะเป็นคน เล็กน้องเล็กก็ได้นะทั้งที่เราอาจจะยังไม่ใช่แต่เราเมนทิศทางเดียวกัน มีชีวิตที่มาแสวงหา ญาติพี่น้องตนว่าอยู่ที่ไหนที่เมืองไทย ก็มาเจอในจันหนวดงอปากจูนี่แหละครับ โอ้ดีใจที่เรามีเพื่อนใหม่ ไม่แน่นะ เราอาจจะเป็นเพื่อนรักกันจริงๆก็ได้ ก็ดีครับ ผมในจันหนวดงอปากจู อยู่ที่นี่ ก็ตามหาพี่ ชายแล้วก็น้องชายก็อาจจะเป็น คุณทั้งสองก็ได้นะใช่ ผมซินก็คิดว่า ผมกลับมาจากประเทศจีนเที่ยวนี้เนี่ยต้องเจอพี่ทั้งสองคนแน่นอนเอาละยังไงจะจริงไม่จริงผมยกให้คุณจรเป็นพี่ใหญ่แล้วก็ในจันหนวดงอปากจูก็เป็นพี่คนรองก็แล้วกันแล้วเป็นพี่ของผมผมเป็นน้องเล็กก็แล้วกันดีไหม ก็ดีนะผมว่าดีนะ ก็ดีเหมือนกันนะ ผมจรนะอยู่ที่นู่นก็คิดถึงน้องทั้งสองคน วันนี้เรามาเจอเพื่อนใหม่อาจจะเป็นน้องจริงก็ได้ซึ่งเรายังไม่รู้ก็รอดูว่าเหตุการณ์จะเป็นยังไงกับชีวิตของเราทั้งสามคนก็ดีใจได้ขอบคุณมากขอบใจที่ในจันหนวดงอปากจูให้เรามาพักที่บ้านได้อาศัยเพราะเรามาเราก็ไม่รู้จักใครเงินทองก็ไม่ใช่เรามีมากมายพอติดตัวมาเท่านั้น ก็ขอบใจมากนะ ในจันหนวดงอปากจูแล้วก็น้องซินเป็นน้องเล็ก ผมก็จะเรียกเช่นนี้นะซินเจ้าคือน้องเล็ก แล้วก็ในจันหนวดงอปากจูก็เป็นน้องรองของเราแล้วส่วนฉันก็เป็นพี่ใหญ่ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นบอกพี่ใหญ่ได้เลยพี่ใหญ่รับผิดชอบเองไม่ต้องกลัวเราเป็นคนชอบธรรมและทำในสิ่งที่ถูกต้องเราไม่กลัวสิ่งใดขอให้เราไม่ทำผิดเท่านั้นเองแล้วเรามาที่อยู่ที่ประเทศไทยก็อยากจะบอกในจันหนวดงอปากจูกับน้องสินว่า เราจะไม่ทำผิดกฎหมายไทยเราจะทำในสิ่งที่ถูกต้องตามระเบียบวินัยของประเทศเขา ถูกต้องไหมน้องซินใช่ครับผมว่าเรานี่ทำอะไรต้องมีวินัยกับชีวิตและทำในสิ่งที่ถูกต้องถึงแม้เราจะไม่รู้จักว่าพ่อแม่เราคือใครแต่เราก็มีครูบาอาจารย์ที่สอนอยู่ที่วัดเซาหลินสอนให้ทำแต่สิ่งที่ดีครับ ขอบคุณพี่ใหญ่มากเลยครับในจันหนวดงอปากจูพี่รองตกลงโอเคไหมโอ้ดีใจมากผมดีใจมากเลยวันนี้เจอพี่ใหญ่กับน้องรองโดยอัตโนมัติซึ่งจะจริงไม่จริงก็ไม่รู้วันนี้แต่เราคือสามคนพี่น้องสามสิงห์ต่อไปนี้ถ้าใครเกเรรังแกใคร เบียดบังคนอื่น ทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องผมเป็นคนหนึ่งที่จะไม่ยอมจะต้องไปช่วยคนทุกคนที่เดือดร้อน เพราะเราไม่มีภาระอะไรเราเกิดมาเรารู้ว่าวันนี้เราจะเจอพี่น้องเราจริงๆแน่ไม่ช้าไม่นานนี่แหละแต่วันนี้เราเจอเพื่อนกันก่อนเรานับถือกันพี่ใหญ่จอนน้องเล็กซิน ฉันก็เป็น น้องรอง ฉะนั้นน้องซินมีอะไรบอกพี่ไม่ต้องกลัวพี่จะดูแลน้องเองไม่ต้องห่วงใช่เหมือนที่พี่ใหญ่พูดนั่นแหละ ใช่ผมเป็นพี่ใหญ่ไม่ต้องกลัวไปที่ไหนน้องรอง นะแล้วก็น้องเล็กบอกพี่ใหญ่ได้พี่ใหญ่รับผิดชอบเอง <laughs> โอ้ ดีใจมากเลยวันนี้เราได้เจอกัน เอาละคราวนี้ชีวิตของเราคงสนุกสนานที่จะรักกันมากขึ้น เพราะเรากำลังอยู่ในเวลาที่เราพบกันครั้งแรก แต่ละคืนนี้เราได้นอนหลับพักผ่อนอยู่ที่เดียวกัน ก็ที่บ้านของนายจันหนวดงอปากจู แล้วก็มีน้องเล็กมานอนอยู่ด้วย ผมพี่ใหญ่ก็มีความสุข ผมขอบอกเลยว่า ผมจะปกป้องน้องทั้งสองอย่างสุดฤทธิ์สุดเดชสุดกำลังเลย เพราะว่าเราจะยึดถือความชอบธรรมในโลกนี้ แม้เราจะต่างถิ่นต่างแดนมาจากอเมริกาจากเท็กซัส แต่เรามาอยู่ที่นี่ เรารู้ว่าคือบ้านเกิดเมืองนอนของเรา เราจะรักประเทศแผ่นดินที่เราเกิด เรามาตามหาซึ่งกันและกัน เราจะต้องเจอของจริงว่าใครคือน้องรองใครคือน้องเล็ก แต่วันนี้เรามีขึ้นมาก่อนก็คือเจอนายจันหนวดงอปากจูกับน้องซินมวยจีนจากเส้าหลิน <laughs> เราเจ๋งแน่เลยคราวนี้ไม่ต้องห่วงเลย เราจะไปไหนไปด้วยกัน พี่ใหญ่รับผิดชอบเองน้องๆทั้งสอง ไม่ต้องกังวลใดๆทั้งสิ้น มีอะไรบอกพี่ใหญ่ได้เลย เอาละครับท่านผู้ฟัง สามคนกำลังคิดว่าเป็นพี่น้องกันจริงๆ ซึ่งความจริงจะเป็นยังไงนั้นยังไม่ปรากฏให้เขามีความเข้าใจมากขึ้น ก็อยากจะเล่านิทานเรื่องนี้ให้สนุกสนุกไปตามความคิดตามอารมณ์ของเรา ว่าเราคิดในสิ่งที่ดีก็จะได้สิ่งที่ดี วันนี้สามสิงห์จอมกวน ก็จะจบเพียงนี้ก่อนแล้วติดตามคลิปต่อๆไปเพียงกดติดตาม แล้วก็แชร์ออกไป เราจะได้ฟังในคลิปต่อๆไปทันทีละครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ให้กดติดตามนะครับ จะได้คุณตาเล่าต่อนะ Don't forget to subscribe.